ดูแลความปลอดภัยกับกิจกรรมของนักท่องเที่ยวตรงบริเวณริมน้ำปายตรงนี้ท่านมีนโยบายยังไงบ้างคะ
ครับวันนี้ได้มาร่วมตรวจเยี่ยมแล้วก็ดูความเรียบร้อยของการล่องแม่น้ำปายของนักท่องเที่ยวนะครับร่วมกับทางททท.จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งเรามีมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับอันแรกคือผู้ประกอบการจะต้องมีการจดทะเบียนธุรกิจให้ถูกต้องนะครับ อันที่สองก็คือการต้องไม่มีการจำหน่ายสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าส่งเสียงดังนะครับอันที่สามก็คือเรื่องของการที่จะ ควบคุมในเรื่องของความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวเราจะมีจัดให้มีคนเจ้าหน้าที่1คนต่อนักท่องเที่ยว12คนในการดูแลความปลอดภัยในการล่องทางน้ำนะครับและก็ในเรื่องของการแต่งกายนะครับเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวที่มาจะแต่งกายอาจจะเป็นชุดว่ายน้ำซึ่งอาจจะต้องระมัดระวังเมื่อหลังเสร็จสิ้นของการล่องแล้วเนี่ยก็ขอให้มีการแต่งกายให้มิดชิดนะครับเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยรักษาวัฒนธรรมของส่วนรวมรวมทั้งสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ด้วยครับ
แล้วหลังจากนี้ท่านคิดว่าหลังจากนโยบายมาตรการป้องกันของทางเจ้าหน้าที่ ส่งผลไปแล้วเนี่ยค่ะจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในปายไหมคะ
ครับจากการพูดคุยนะครับวันนี้ได้มีการประชุมกับฝ่ายท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับเชื่อว่า หลังจากนี้จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจะเข้ามาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยเฉพาะอำเภอปายอีกเป็นจำนวนมากนะครับในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับก็เลยได้มีการร่วมมือกันในการวางมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวก นักท่องเที่ยวในการท่องเที่ยวครับ
ครับเยี่ยมเลยครับครบทุกประเด็นเลยครับท่าน